นายกรัฐมนตรีเดินทางลงพื้นที่จังหวัดระยอง ปฏิบัติราชการติดตามโครงการในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี เมื่อเวลา เก้านาฬิกาที่สำนักงานใหญ่ อี อี ซี ไอ ตำบลป่ายุบใน อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยพลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายธนกร วังบุญคงชนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เดินทางมาปฏิบัติราชการติดตามโครงการในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี นับเป็นการเดินทางมาปฏิบัติราชการในพื้นที่จังหวัดระยองครั้งแรก หลังจากที่ได้มีการประกาศวางมือทางการเมือง ขอลาออกจากสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติไปเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา โดยในช่วงเช้าได้เข้าเยี่ยมชมศูนย์นวัตกรรมที่ยั่งยืน และเมืองนวัตกรรมชีวภาพการเกษตรสมัยใหม่ ศูนย์ปฏิบัติการอัจฉริยะ เป็นศูนย์กลางควบคุมสาธารณูปโภคของเมือง สำหรับควบคุมและสั่งการระบบสาธารณูปโภค ระบบความปลอดภัย และระบบโครงสร้างพื้นฐานทั้งภายในพื้นที่ มีห้องควบคุมปฏิบัติการ ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นวอลลุ่มแห่งวังจันทร์วัลเล่ระบบในพื้นที่ดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในห้องควบคุมปฏิบัติการประกอบไปด้วย video wall ขนาดใหญ่ และมี workstation สำหรับให้พนักงานปฏิบัติการควบคุมและสั่งการระบบปฏิบัติการต่างๆ ทั้งการมอนิเตอร์ข้อมูลทุกระบบภายในอาคารไปจนถึงภายในพื้นที่ จันทร์วัลเล่แบบเรียลไทม์ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาได้กล่าวว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการเดินหน้าปฏิรูปประเทศทั้งด้านเศรษฐกิจการค้าและการลงทุนในทุกมิติ ซึ่งโครงการ อี อี ซี นี้จึงถือเป็นหนึ่งในโครงการสำคัญที่รัฐบาลได้เดินหน้าขับเคลื่อนโครงการสำคัญสำคัญให้เกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ และเพื่อเพิ่มมูลค่าการค้าการลงทุนระหว่างประเทศไทยกับต่างประเทศ สร้างรายได้ให้กับประเทศ และเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีให้กับประชาชน ปัจจุบันการทำงานของพื้นที่วังจันทร์วัลเล่ต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม อี อี ซี ไอ ทำดีแล้ว และอยากให้ทำต่อไป เพื่อให้นวัตกรรมในอดีตได้ทันประเทศอื่นๆ ในโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณทุกคน และอยากให้ปลูกต้นแบบผสมผสาน หนึ่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ชนิด ที่รัฐบาลปลดล็อกให้นำมาปลูกได้ เพื่อให้เป็นมรดกของลูกหลานและเป็นแหล่งท่องเที่ยว และแก้ปัญหาโลกร้อน โดยฝากทุกฝ่ายให้ช่วยกันประสานต่อนโยบายด้วย หลังจากนั้น นายกรัฐมนตรีและคณะได้เข้าเยี่ยมชมศูนย์นวัตกรรมการผลิตยั่งยืนหรือ เอส เอ็ม ซี Smart Manufacturing Center เป็นศูนย์ที่ตอบโจทย์การผลิตยุคใหม่ พัฒนาไทยสู่ Industry สี่จุดศูนย์ มุ่งเน้นการพัฒนาแพลตฟอร์มที่ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมการผลิต ผู้พัฒนาระบบ นวัตกรรม นักวิจัย ตลอดจนนักศึกษาในสาขาที่เกี่ยวข้อง สามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ผ่านกิจกรรมต่างๆ ทั้งในรูปแบบการสาธิต การเรียนรู้และการทดลองปฏิบัติจริง รวมไปถึงกิจกรรมวิจัยเพื่อการสร้างนวัตกรรม โดยมุ่งเน้นใน ห้า ด้าน คือ หนึ่ง ด้านการพัฒนาบุคลากรอุตสาหกรรมการผลิต ครอบคลุมทุกระดับ สอง ด้านการผลิตตัวอย่าง และ Test Bed หรือทดสอบที่ทันสมัยและครบครัน ก่อนการตัดสินใจลงทุนจริง สาม ด้านการสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงเทคโนโลยีและธุรกิจให้เกิดความร่วมมือทั้งในระดับทวิภาคีและพหุภาคี สี่ ด้านการวิจัยพัฒนาและวิศวกรรม เพื่อให้บริการแก่ เอส ไอ Designer ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพ อุตสาหกรรม หุ่นยนต์ และระบบอัตโนมัติ และภาคการผลิต ห้า ด้านมาตรฐานและบริการ ตรวจประเมินความพร้อม ภาคการผลิต ปัจจุบัน ศูนย์ เอส เอ็ม ซี ได้เปิดให้บริการในเจ็ดบริการสำคัญสำคัญ ประกอบด้วยตรวจประเมินระดับความพร้อมของโรงงาน บริการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากร บริการศูนย์เรียนรู้สายการผลิตเพื่อการเรียนรู้ บริการเครื่องมือสำหรับวิเคราะห์ทดสอบ บริการวิจัยพัฒนาความต้องการเฉพาะด้าน บริการแพลตฟอร์มพื้นฐานเพื่อการผลิต บริการให้คำปรึกษาทางเทคนิคและบริการให้คำปรึกษาแหล่งทุนและสิทธิประโยชน์ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรียังได้เข้าติดตามแนวทางการพัฒนามุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนและการลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศไทย ณ สถาบันวิทยาสิริเมธี ก่อนที่จะเดินทางต่อไปติดตามความก้าวหน้า โครงการพัฒนาท่าเรือมาบตาพุดระยะที่สาม อำเภอเมือง จังหวัดระยองต่อไป
หัวใจเขาเรียกอะไรหัวกะทิใช่ไหม รับมาศึกษาสถาบันเวทีเนี่ยปีละเจ็ดสิบหกคนใช่ไหม ไปไหนล่ะคนเป็นคนเจ้าของ เจ็ดสิบกว่าคนใช่ไหมเจ็ดสิบหกคนนะหัวกะทิมาเลยปริญญาตรีปริญญาโทเหล่านี้เรา คนมาเราต้องทำทั้งในเรื่องของทางกายภาพอันที่สองคือเรื่องทรัพยากรมนุษย์ใช่ไหมเราก็มีเรื่องหัวกันที่จะถึงแรงงานที่มีฝีมือนั่นแหละไม่งั้นมันต่ออะไรไม่ได้นี่คืออนาคตของประเทศที่รัฐบาลได้ทำมาหลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงช่วงแรกของรัฐบาลที่ผ่านมาแล้วมาจนถึงวันนี้เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือจะต้องสรุปเรื่องนี้ให้ได้เพื่อจะให้รัฐบาลต่อไปได้ได้นำเหล่านี้ไปศึกษาว่าเขาจะทำต่อหรือไม่ต่อยังไงที่ทำอะไรมันต้องต่อแหละถ้าไม่ต่อมันก็จบแค่นี้ ก็สองล้านเราคาดการณ์เพียงล้านห้าหนึ่งจุดห้าล้านวันนี้ลงทุนไปแล้วสองล้านล้านนะเพราะฉะนั้นคาดการณ์ว่าในช่วงที่สองในรัฐบาลหน้าแล้วปีหกหกถึงเจ็ดศูนย์เนี่ยระยะที่สองยุทธศาสตร์ของเราเดินหน้าไปได้สิ่งที่สุดที่ผมพูดไปทีแล้วคือเรื่องการคำนึงสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นผมให้ความใจไปแล้วว่าการประกอบการธุรกิจนั้นต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมอีกคำหนึ่งคือสิทธิมนุษยชนในการประกอบการธุรกิจ นะเคารพคุ้มครองและเยียวยาก็ฝากปตทไว้ด้วยแล้วกันแต่เรื่องเหล่านี้ท่านทำอยู่แล้วล่ะก็ทำให้เข้มข้นขึ้นเข้มแข็งขึ้นและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับบริษัทต่างๆที่มาลงทุนทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศหลายอย่างก็อยากจะบอกสื่อว่าเราได้ทำไปเยอะแล้วมากนะครับ
News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน